สวัสดีครับผมเกียรติกร DIY วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำชั้นวางหนังสือนะครับที่คั่นหนังสือ เจ้าตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับได้ ห้าถึงหก ระดับเลยนะครับ แบบนี้นะครับสมมุติถ้าเราจะต้องการให้มันชันขึ้น เวลาเราวางบนโต๊ะนะครับ เราก็ปรับ มาที่ระดับห้านะครับแต่ถ้าเราต้องการให้มันระนาบลงไปเวลาเรานั่งกับพื้นหรือเรายืนดูนะครับ เราก็ปรับมาให้มันนอนประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวข้างหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นตัวคั่นผมใช้อะคริลิกใสนะครับหนาประมาณ ห้าถึงแปด มิลลิเมตรนะครับเวลาเราจะเปลี่ยนหน้าถัดไปนะครับเราก็นำอะคริลิกทั้งสองข้างลง แล้วก็เปลี่ยนหน้านะครับ พอได้หน้าที่ต้องการแล้วก็นำอะคริลิกมาคั่นตรงกลาง อีกทีนะครับแบบนี้ถือว่าง่ายดายมากเลยนะครับสามารถตั้งโต๊ะแล้วก็วางพื้นวางบนโต๊ะวางบนเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับเวลาเราจะทำงานหรือว่าอ่านหนังสือหรือว่าต้องการดูที่ไม่ต้องการจับโดยใช้เวลานานๆนะครับตัวนี้ถือว่าเหมาะมากเลยนะครับโดยผลิตภัณฑ์สีที่ผมใช้นะครับเป็นของผลิตภัณฑ์ Northern Shellac นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเขามีอะไรบ้างที่ผมได้ใช้ในครั้งนี้นะครับ
ผลิตภัณฑ์สีที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์สีของ Northern Shellac นะครับโดยจะมี สอง ตัวที่ผมใช้ในครั้งนี้ก็คือ Shellac ทาไม้แล้วก็แลกเกอร์ใสนะครับตัว Shellac ทาไม้ของเขานะครับก็มีทั้งสีใสแล้วก็สีส้มอำพันนะครับแล้วก็ตัวแลกเกอร์ใสของเขาก็จะมีแบบใสเงาแล้วก็แบบด้านนะครับมีหลายขนาดให้เลือกนะครับโดยตอนนี้เขาก็มีแบบจัดโปรด้วยนะครับสามารถเลือกได้ทั้งขนาด หนึ่งจุดแปดห้า ลิตร แล้วก็ขนาด สี่จุดแปด ลิตรนะครับโดยขนาด หนึ่งจุดแปดห้า ลิตรเนี่ยเขาก็จะมีแถมแปรงให้ด้วยนะครับถ้าซื้อในราคาโปรโมชั่นแต่ถ้าเป็นขนาด สี่จุดแปด ลิตรนะครับก็จะแถมเสื้อยืดให้ด้วยนะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็นแลกเกอร์ใสเงาโดยผลิตภัณฑ์ของ Northern Shellac นะครับตัวนี้แลกเกอร์ใสเพื่อนๆไม่ต้องผสมทินเนอร์เลยนะครับสามารถเขย่าแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับสะดวกมากๆเลยเป็นสีเกรดพรีเมียมนะครับลดรอยแปรงลดการเกิดฝ้าเนื้อสีมากประหยัดแล้วก็จบงานได้ง่ายๆเลยนะครับส่วนตัวเชลแลกทาไม้ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวรองพื้นนะครับโดยทาจำนวนสองรอบนะครับเพื่อเพื่อที่กันยางไม้แล้วก็ความชื้นทำให้ประหยัดสีทับหน้านะครับเพราะว่าเวลาเราทำการทาสีแลกเกอร์ตัวนี้มันจะดูดไปเลยนะครับถ้าเราไม่รองพื้นด้วยเชลแลกนะครับขัดง่ายแล้วก็ช่วยยืดอายุงานสีของเรานะครับแล้วก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่ของบริษัท Northern Shellac เลยนะครับก็เชลแลกเกตนะครับตัวนี้ ก็จะมีขั้นตอนและวิธีการใช้งานบอกนะครับสามารถผสมกับแอลกอฮอล์ได้เลยนะครับโดยอัตราส่วนที่แนะนำนะครับก็เชลแลกเกตหนึ่งส่วนต่อแอลกอฮอล์ ห้าถึงแปด ส่วนนะครับโดยถุงนี้ใช้ได้เยอะมากๆเลยนะครับ เชลแลกของเขานะครับก็หาซื้อได้ง่ายๆนะครับมีจำหน่ายที่ Global House ทุกสาขานะครับหากเพื่อนๆท่านใดสะดวกสั่งออนไลน์ก็สามารถสั่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถสั่งผ่านแอป Shopee LAZADA หรือว่า ไลน์ หรือว่า Facebook ทางเพจของ Northern Shellac ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมีขั้นตอนและวิธีการทำไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไม้ที่ใช้ในวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ยางพาราประสานนะครับ ขนาด สิบสองมิลลิเมตร เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาวัดขนาดแล้วก็ตัด ให้ได้พอดีกับ ที่วางหนังสือนะครับ ตัวนี้ผมใช้ หนังสือขนาดมาตรฐานนะครับ เวลาเรากางออกมาแล้ว มันก็จะได้ประมาณ สามสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ เผื่อๆเอาไว้นะครับตรงนี้ แต่เราจะตัดที่ สามสิบเก้า เซนติเมตร ส่วนความสูง เราจะตัดที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ หรือว่า ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ไม้ตัวที่คั่นหนังสือนะครับ ตัวนี้ผมใช้ เศษไม้ยางพาราประสานนะครับ หนา สิบหก มิลลิเมตร ก็จะใช้ที่ความกว้าง สาม เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัดออกทางยาว มันก็จะมาอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตัดไม้กันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการวัดขนาดแล้วก็ เซาะร่องสำหรับเป็นที่ปรับเลื่อนระดับนะครับ โดยจะใช้ ห่างประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรนะครับ ทำให้ปรับได้ประมาณ ห้า ระดับนะครับ ตัวนี้ ห่างกันช่องละ หนึ่ง เซนติเมตร เพื่อที่จะให้เจ้าตัวเหล็กตรงนี้ของเรานะครับ มันเสียบเข้าไปล็อก เพื่อที่จะดัน ฐานแผ่นไม้ของเรานะครับ ต่อไปนะครับก็ทำการปรับใบเลื่อย ลงมานะครับ เพื่อที่จะเซาะร่องให้มันใส่เจ้าตัวแกนเหล็กตรงนี้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนำสกรูเกลียวปล่อย มาเจาะยิงเข้าที่ตัวปลายของ ด้ามที่จะรับ ทำเป็นตัวขาปรับตั้งระดับนะครับ ตรงนี้